อ๋อน้องเขียวเหรอ เอาน้องเขียวอยู่ในฟาร์มเราเฉยขอตั้งหลักแป๊บนึงนะครับ น้องคินมันอยู่ในฟาร์มเราอะฟันมัน ตายไหมเนี่ยมันจะระเบิดไหม ไม่ น้องคิน ปึ๊บ ไม่ระเบิด ค่อยดีหน่อยไม่ระเบิด ไม่งั้นเดี๋ยวฟาร์มกระจายแน่นะครับสวัสดีทุกคนนะอยู่ในเกม
Oh, hi, Mark.
เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย ผมนี่เฮ้ยแสดงกำลังจะสวัสดีทีนี้มาอีกตัวนึงแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ว่าไง อย่าระเบิดนะ พื้นที่ทำปังหายหมดนั่นแหละ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 7 นะครับ part นี้ผมจะมาโด้ของบางส่วนจากหมู่บ้าน NPC ตรงนู้นนะครับตะกี้นี้เจอน้องเขียวไปอึ้งเลยกำลังจะสวัสดีตะกี้นี้เดินมาข้างหลังอีกตัวหนึ่ง น้องคินนะครับน้องคินผมเปลี่ยนชื่อน้องเขียวไปแล้วผมจะไปโด้ของจากหมู่บ้าน NPC ตรงนู้นแล้วก็ Broken อะไร Broken End Portal ไม่ใช่ Broken Nether Portal ตรงนู้นนะครับไม่รู้ผมเรียกถูกกันหรือเปล่านะไอชื่อ Broken Nether Portal เนี่ยอะไรเนี่ยผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองนะเพราะว่ามัน Broken ไม่ได้มันพังอ่ะหรือ Arboreal มันคือ Arboreal นี่ ดูจากแผนที่นะกดตัว J มาเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้นะบ้านผมอยู่ตรงนี้ไอประตู Nether ที่พังแล้วมันอยู่ตรงนู้นนะครับตรงแดงๆตรงนู้นน่ะแล้วผมอยู่ตรงนี้ จนถึงตรงนู้นก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับแล้วก็หมู่บ้าน อยู่ข้างตรงนี้นะไกลเท่าๆกับไอ ประตูนรกที่พังแล้วนี่เลยนะครับ ผมจะไปไหนก่อนดี ไปอันนี้แล้วกันนะครับไอประตูที่พังแล้วก่อนแต่ผมขอเตรียมของแล้วนะเดี๋ยว part หน้าค่อยไปนรกนะครับอันนี้ผมไปโดของก่อนมันมีกล่องอยู่ผมยังไม่ได้โดนะไม่มีอะไรต้องเตรียมหรอกเอาไปแค่นี้แหละนะครับไปเลยขี่ม้าไปนะครับมันไม่มีน้องเขียวเกิดเลยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยปักทอสนะครับไปม้ามันจะมีตัวอะไรแถวนี้ไหมเนี่ยเอาจริงๆผมโหลดไอ้ mod minimap นี้มาผมก็ไม่ได้ใช้ดูอะไรหรอกนะดูแค่เวลาทางกลับบ้านเฉยๆนะครับนั่นไงใกล้ถึงแล้วมันก็ไม่ไกลนะไอ้ minimap มันหลอกตาอุ้ยเจ็บม้านี่แหละเจ็บ ตรงนี้นะครับผมเจอได้ไงไม่รู้อยู่ใกล้มากเลยม้าอย่าเพิ่งไปไหนนะขอไปดูของตรงกล่องก่อน โอ้ เต็มหัวเลยม้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ โดนไอ้นี่มันชื่ออะไรจำไม่ได้ละ บล็อกสักอย่างหนึ่งนะครับนี่กล่องตรงนี้ผมยังไม่ดูนะนี่ไงผมก็จะพูดว่าไม่ยังไม่ได้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีหลายๆอย่างเลย ก็มีไอชุดเกราะทองที่ว่า Enchant นะครับแล้วก็ Golden Axe Fortune เอามาเพื่ออะไรเนี่ยแล้วก็ Shovel Fortune เอามาเพื่ออะไรไม่รู้เอา Apple ทองมาอย่างเดียวเลยแหละ Mending นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันคืออะไรอ่ะผมขอค้น Google แป๊บคือชื่อมันคุ้นๆอยู่แต่ผมจำไม่ได้ไงถ้าผมลองอ่านดูก็คือ สมมติถ้าเรามีค่าผสมพันธุ์ก็คือถ้าเราได้ XP อ่ะมันจะซ่อมของอัตโนมัตินะครับงั้นเอามา ให้หมดเลยแหละมันมี Fire Protection ใช่ไหมงั้น Frost Walker นี่คืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว มันคือไอ้นั่นบ่าเดินบนหินไอ้เดินบนน้ำแล้วมันจะเป็นน้ำแข็งอะผมจำไม่ได้แล้วไงไอ้พวกชุดเกราะทองพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยใส่แล้วกันนะครับเราไปนรกก่อนเพราะว่ามันมี fire protection ไงเดี๋ยว part หน้าค่อยไปนรกนะครับเอาแค่นี้แหละมันมีขวาน fortune 2นะครับแล้วก็มีพวก fortune 1นั่นแหละมีแค่นี้แหละงั้นผมกลับดีกว่านะครับม้าอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเอาไอ้ชุดเกราะทองนี้ไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับเอาไอ้นี้เก็บก่อนไปเก็บชั้นบนแล้วกันนะครับไปเก็บข้างบนนู้นเลยเก็บไปกล่องนี้แล้วกันนะครับเก็บไปให้หมดเลยแหละไอ้พวกขวานอะไรพวกนี้เก็บแค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปหมู่บ้าน NPC ต่อนะครับแล้วผมจะเดินอ้อมเพื่อผมก็ลงทางนี้เลยสิ ไม่ต้องผูกม้าเราปล่อยไว้แถวนี้ก่อนเราต้องค้นอีกเยอะอย่าเพิ่งไปไหนนะม้าดูบ้านนี้ก่อนเลยนะครับมีแต่เตียงเนี่ยนะ มีแต่เนี่ย Cartography table นะครับมันคือเครื่องทำแผนที่สักอย่างหนึ่งมั้งมีแต่เตียงกล่องตรงนี้มีเก็บมาให้หมดเลยแคคตัสนะครับไม่มีอะไรไอ้บ้านเล็กๆแบบนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ กลับบ้านดีกว่าขี่ม้ากลับบ้านเพราะมันมืดแล้วถ้าใครสังเกตผมจะมีไอเนี่ยไอ shovel diamond อันเนี้ยที่ขุด diamond นะครับ ก็คือผม craft ผิดผมจะ craft ดาบไงไป craft shovel diamond เฉยเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกเพชรเรามีเยอะ ผมหันหน้า ถูกทิศไหมเนี่ยถูกจะไม่ได้ทำทางข้ามแล้วตรงนี้ผมแค่วางดินเฉย เฮ้ย เกือบตาย กินก่อนกิน จะมีน้องเขียวเกิดในนั้นอีกไหมเนี่ยเข้าบ้านนอนก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดของพวกนี้แล้วได้มาบ้างไปขึ้นไปชั้นบนแล้วกันกล่องมันเริ่มเต็มแล้วนะครับ ห้องทางซ้ายนี่แหละแล้วมี sand นะเพราะว่าผมขุดเพราะว่าม้า มันลงมาในเหมืองนะครับผมลืมบอกว่าผมใส่ชุดเกราะ diamond แล้วก็มี protection 1 protection 2 protection 1แล้วก็ unbreaking 1นะครับมันก็ได้สลับกันเลยอะแล้วได้แคคตัสแล้วได้ wheat มานะครับแล้วได้ต้นไม้ที่ตายเนี่ยนะครับเราได้มาแค่นี้แหละนะครับแล้วสรุปทั้งหมดที่เราได้จาก part นี้ก็คือชุดเกราะทอง mending แล้วก็ชุดเกราะทองแบบว่าเดินแล้วมันจะมีไอ้ frost walker เนี่ยเดินจะมีน้ำแข็งมั้งถ้าผมจำไม่ผิด fire protection 1นะครับเอ้ย fire protection 2แล้วก็ fortune นะครับแค่นี้แหละก่อนจบคลิปคลิปนี้อาจจะคลิปสั้นๆนะก่อนจบคลิปผมจะพาไปดู ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับตอนหลังไมค์เนี่ยผมวางดินกลบตรงนี้ไว้นะครับวางให้มันเรียบๆอ่ะแล้วก็ทำทางนี้เป็นทำทางเป็นบันไดลงไปนะครับทำให้มันเรียบๆจะได้มีพื้นที่ทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างงี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องมาขุดอีกนิดนึงนะครับขุดเลยแล้วกันไอ้ที่ขุด diamond นี่ขุดเร็วมากเลยผมไม่ได้ตั้งใจ craft ด้วยแล้วก็ตรงนี้ผมก็วางนิดหน่อยให้มันเรียบๆนะเดี๋ยวค่อยมาทำต่อน้องเขียวตุ้ม ไม่มานี่มานี่ มาใกล้ๆไอ้ฟาร์มวัวก่อนกระโดดไม่ตรงจังหวะนั่นแหละ ตรงนี้ฝั่งนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดลงไปได้นะครับขุดตรงนี้อีกสักตรงหนึ่งแล้วกันอีกสักตรงหนึ่งวางขึ้นไปนะครับ ก็มันมีแค่นี้แหละที่ผมทำหลังไมค์กลับไปเจอไอ้ประตู Nether ที่พังแล้วอยู่ตรงนู้นนะครับ แค่นั้นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ถ้าใครอยากผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ เราไปโด้ของจากประตู Nether ที่พังแล้วอยู่ข้างหลังผมนู่นนะครับ ผมก็ไปเจออะผมเดินไปเดินมาสำรวจแล้วก็เจอ แต่ผมยังไม่ได้ปักท็อตแถวนั้นนะเพราะท็อตผมหมดพอดีนะครับ แล้วก็ไปเดอร์อะไรไปโด้ของจากหมู่บ้านวิลเลเจอร์ตรงนู้นนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยในโลกภายนอกนะครับ บ๊ายบายครับผม